ครับวันนี้ 16 กรกฎาคม 63 ก็ปล่อยนกบินครับตอนเย็น ฝนก็มาช่างตรงเวลาเหลือเกินนะครับลมมาทาง ลมฝนแล้วก็เมฆฝนมาทางตะวันตก ไล่มาแล้ว ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะตกไม่ตก รอดไม่รอด ตอนนี้ก็ส่วนหนึ่งก็บินลงมาแล้ว ปล่อยตั้งแต่4 โมง 4 โมงเย็น อีกส่วนหนึ่งก็ยังบินอยู่ ให้มันรู้จักเข้าฝูงแล้วตอนนี้ ไม่ฝึกไม่ได้แล้ว ต้องให้มันเริ่มเรียนรู้ โจรสลัดมือเดียว เลี้ยงนกมือเดียว ท่านสมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่ม LINE Square นะครับ กลุ่ม LINE Square We Love Pigeon เนี่ย ก็โทรมาที่ 097 029 2495 นะครับ ทวนอีกทีนะครับ โทรมาที่ 097 029 2495 ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงแข่งสายใต้ นะครับแล้วก็ต่อด้วยสายเหนือ ก็จะมีวิดีโอเรื่องการแข่งนกสายใต้แล้วก็การซ้อมนกสายเหนือให้สมาชิกได้ชมนะครับ แอดมินจะพยายามหาความบันเทิงใส่เข้ามาใน YouTube แล้วก็ ในกลุ่มนะครับ ไม่ต้องเป็นนักแข่งนกก็ได้ครับถ้าสนใจเรื่องนกพิราบแข่งเนี่ยก็เข้ามาในกลุ่มได้ไม่มีปัญหานะครับ เข้ามาศึกษาหาความรู้ ว่านกพิราบแข่งเขาแข่งกันยังไงนะครับ ครับ ส่วนที่บินก็บินไปส่วนที่ ยังเด็กอยู่ก็เกาะหลังคา เดี๋ยวก็จะพยายามต้อนลงนะครับ ต้อนลง ลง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  ลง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 ลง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  ลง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  มาลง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  ลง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  ตัวไหนอยากบินก็ให้บินนะครับตัวไหนอยากจะลงก็ปล่อยให้มันลงไปก่อนอย่าไปบังคับมันช่วงนี้ บังคับแล้วเดี๋ยวไปเกาะไกลๆแล้วดื้อ ช่วงนี้เป็นช่วงตามใจ อีกสักเดือนเนี่ยเขาบังคับ ลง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  ลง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  ลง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  ลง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  ตอนนี้ฝน มาจากตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็อาจจะไปตกนู่นแหละ ไปทางด้านเหนือ BangBon น่าจะรอดนะครับ ช่วงนี้ลมแรง ช่วงนี้ฝึกการต้อนไปด้วย ให้รู้จักคุ้นเคยกับไม้ ขั้นตอนช่วงนี้มีประโยชน์ทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าการเรียกหรือว่าการต้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่าปล่อยให้นกมันอยู่แบบลำพังแบบ อิสระเกินไปนกมันจะดื้อ ปิดกันน้ำไม่ให้เข้า ครับ ขนไปจากใต้ขึ้นเหนือ เลี้ยงนกน้อยๆก็ดีอย่างไม่พะวงเรื่องการเฉี่ยวชนนะครับ เลี้ยงเป็นร้อยๆนี่อันตราย ครับตอนนี้ก็เริ่มต้องลง เริ่ม ขับเคี่ยวแล้วเริ่มเคี่ยวกับนกแล้วครับเวลาน้อยเหลืออีก2 เดือนแข่ง ใจเย็นไม่ได้ เหลือในกรงอีกนิดหน่อย เหลือพวกที่เพาะ เอามาเก็บทำพันธุ์บ้างอะไรบ้างครับนิดๆหน่อยๆไม่เยอะ ส่วนหนึ่งก็ลงมาแล้ว ครับ ก็ดูไปสมาชิกเหมือนกับเป็นการเลี้ยงนกด้วยกันนะครับ เลี้ยงผ่านกล้อง นกถ้าเราไปกักนานๆนี่ไม่ดีไม่เป็นผลดีกับนกเลยนะครับ อย่างน้อย ภูมิต้านทานโรคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต่ำนกถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวถึงเวลาโรคมาเยือนแล้วเอาไม่อยู่ แต่ถ้ามันแข็งแรงนี่ก็โรคทำอะไรมันไม่ได้ โอเคนะครับ